สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ อี พี ที่สิบหก นะครับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่สิบหก นะครับ กับพระโบราณของเก่าสะสมนะครับ เบลลายไทยนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ ศูนย์หกหนึ่ง เจ็ดเก้าหก สี่หกห้าห้า ครับ แอดไลน์ที่เบอร์โทรนะครับ Facebook เบลลายไทยนะครับ วันนี้เรามานำเสนอนะครับ อ่า จะเป็นของเก่า แล้วก็เป็นพระโบราณนะครับ เป็นพระแปลกๆครับ เป็นของแปลกๆนะครับ เรามานำเสนอนะครับ มาดูรายการแรกก่อนนะครับ รายการแรกเป็นพระบูชานะครับ อันนี้เป็นพระบูชา หน้าตักสามนิ้วนะครับ เป็นเนื้อทองเหลืองนะครับ หน้าตักสามนิ้ว องค์นี้สามร้อยบาทนะครับ พระบูชาองค์นี้สามร้อยบาทนะครับ ดูครับ ชัดเจนนะครับ สามร้อยบาทนะครับ รายการที่หนึ่งผ่านไปนะครับ รายการที่สองนะครับ เดี๋ยวมาชมรายการที่สองนะครับ รายการที่สอง อันนี้เป็นน่าจะเป็นหนุมานนะครับ เป็นหนุมาน แต่ไม่ใช่ของไทยนะ น่าจะเป็นของจีนนะ เป็นแกะสลักครับ น่าจะเป็นเรซินหรือเปล่าครับ งั้นก็เป็นเซรามิกครับ อันนี้สองร้อยบาทนะครับ หนุมานสองร้อยบาทนะครับ นี่นะครับ มีให้หวยด้วยนะ สองสี่ สองร้อยบาทนะครับ รายการที่สองนะครับ เอาไว้ตกแต่งบ้านประดับบ้านได้นะครับ รายการต่อไปนะครับ รายการนี้เป็นขันนะครับ อันนี้เป็นขันลงหินนะครับ รายการนี้สองร้อยบาทนะครับ ขันลงหิน ไม่แตกนะ เขาเป็นรอยเขาอย่างนี้นะครับ เป็นรอยธรรมชาติเขาอย่างนี้ครับ ตอน ตอนที่เขาหล่อมานะ ตรงนี้เขาคงไม่ได้ลบออกนะ สองร้อยบาทนะครับ รายการที่สามนะครับ รายการนี้ เป็นขันลงหินนะครับ ดูนะครับ ชัดเจนนะ ไม่มีรั่วไม่มีแตกนะครับ รายการต่อไปนะครับ อันนี้ผมยังไม่รู้ว่าอะไร น่าจะใส่น้ำมันอะ เนี่ย เขามีไว้ใส่นะ แต่น่าจะเป็นตะเกียงหรือเป็นอะไรเนี่ย น่าจะเป็นตะเกียงเก่านะครับ แล้วไฟมันติดตรงไหนอะ ถอดได้นะครับ นี่นะครับ นี่นี่นี่ที่ใส่น้ำมัน ของเก่าของโบราณนะครับ สามร้อยบาทนะครับ รายการนี้นะครับ ชิ้นใหญ่นะ ไม่รู้เขาเรียกอะไรนะพี่ สามร้อยบาทนะครับ รายการนี้ น่าจะเป็นตะเกียงแหละ มันมีที่ใส่น้ำมันนะนะ รายการต่อไปนะครับ เป็นอันนี้เป็น ที่ใส่น้ำชานะครับ อันนี้สีเขียวนะ ไม่ค่อยเห็นนะที่ใส่น้ำชาสีอย่างนี้นะ มันมีอายุเก่าอยู่นะครับ รายการนี้สามร้อยบาทนะครับ ปัญชานะครับ ปัญชาเก่านะ สวยสมบูรณ์นะ รายการนี้สามร้อยบาทนะครับ รายการต่อไปนะครับ รายการนี้เป็น เป็น control น้ำโบราณนะครับ control น้ำโบราณนะครับ ตูดเหมือนครกเลยนะ เป็นเนื้อดินเผานะ รายการนี้เอาสี่ร้อยบาทนะครับ control น้ำนะครับ บิ่นไปนิดนึงนะครับ รายการนี้สี่ร้อยบาทนะครับ ท่านใดมองไม่เห็นเราจะซูมให้ดูนะครับ นี่ เป็นของโบราณของเก่านะครับ สี่ร้อยบาทครับ รายการต่อไปนะครับ รายการนี้เป็นชามปลาสังคโลกนะครับ นี่เป็นยุคสุโขทัยนะพี่ รายการนี้ห้าร้อยบาทนะครับ เป็นกระเบื้องเคลือบสุโขทัยนะครับ รายการนี้ห้าร้อยบาทนะครับ นี่นะครับ ห้าร้อยบาทนะครับ รายการนี้ รายการต่อไปน่าจะเป็น เขาเรียกอะไรอะ นี่น่าจะเป็นที่คั้นกะทิโบราณเก่านะ เป็นเนื้อทองเหลืองนะครับ พวกนี้ต้องมีอายุประมาณ สองสี่กว่า สองสี่หกศูนย์ สองสี่เจ็ดสอง อะไรประมาณนี้นะพี่ ดูจากเนื้อโลหะแล้วนะ เก่านะ แห้ง ครับ รายการนี้สามร้อยบาทนะครับ สามร้อยบาทนะครับ รายการต่อไปนะครับ รายการต่อไป เป็นจานใหญ่นะครับ อันนี้เป็นจานน่าจะ สิบ สิบสาม สิบสี่นิ้วนะ เป็นจานสวยนะเขามีเขียนไว้ จานญี่ปุ่นเก่านะครับ อันนี้เป็นจานญี่ปุ่นงานเขียนมือนะ เคลือบด้วยน้ำทองนะครับ ให้พี่ดูชัดๆนะนี่ สวยบึกเลยนะ ใหญ่โตนะครับ นำไปประดับบ้านได้นะครับ นี่มีโลโก้ด้วยเห็นไหม รายการนี้เอา หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ รายการนี้ผมเอา หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะ เนื่องจากเป็นของชิ้นใหญ่นะ แล้วก็ เป็นของเก่าด้วยแล้ว เอาไปโชว์ได้ครับ สีสันสวยสดงดงามนะครับ รายการต่อไปนะครับ รายการต่อไป อันนี้เป็นมีด เป็นมีดเนื้อเงินนะครับ เป็นมีดโบราณเนื้อเงินนะ เป็นเทพพนมนะครับ รายการนี้ผม รายการนี้เอา หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ เป็นเนื้อเงินนะพี่ เป็นมีดเก่าเนื้อเงินนะ เทพพนม เทพพนมนะครับ อ่า เป็นเนื้อเงินเลยนะพี่ รายการนี้ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ ให้ดูชัดๆนะ ยาวน่าจะประมาณ โดยสายตาประมาณนะพี่ ประมาณ หกถึงเจ็ด นิ้วนะ ถ้ารวมปลายนี่ แปด นิ้วได้เลยนะ รวมปลาย อันนี้ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ เป็นเนื้อเงินนะครับ เป็นลงถมนะ เขาเรียกถมยานะพี่ ลวดลายสวยสดงดงามนะครับ ถมยานะ เนื้อเงินนะ ลองกล้องซูมดิ นี่ดูลวดลายนะครับ โอ้กล้องไม่ค่อยซูม หนึ่งพันสองร้อย บาทครับ รายการต่อไปนะครับ เป็นพระลีลานะครับ ไปไว้หน่อยนะครับ โอ้โห ไม่ซูมเลยนะกล้อง รายการนี้นะครับ สองร้อย บาทนะครับ เราจะไปกันไวนิดนึงนะครับ สองร้อยบาทนะครับ รายการต่อไปเป็นพระนาคปกนะครับ เนื้อชินนะครับ รายการนี้สองร้อยบาทนะครับ นาคปกเนื้อชินสองร้อยบาทครับ รายการต่อไปนะครับ เป็นซุ้มกอนะครับ เนื้อดำมีรอยเจาะคล้องนะครับ องค์นี้เอาสี่ร้อยบาทนะครับ เนื่องจาก พระสวยนะครับ พระเป็นเนื้อสีดำนะ สี่ร้อยบาทครับรายการนี้ รายการต่อไปเป็นเขี้ยวหนุมานนะครับ อันนี้ขุดใต้ดินนะ เขี้ยวหนุมาน รายการนี้เอาสามร้อยบาทนะครับ สามร้อยบาทนะครับ รายการนี้ รายการต่อไปนะครับ รายการนี้เอาสามร้อยบาทเท่ากันนะครับ พระลีลานะครับ สามร้อยบาทนะครับ พระลีลา ลีลาไม่ขนุนนะครับ ต่อไปเป็น พระถ้ำเสือนะครับ องค์นี้ครับเลี่ยมเดิมนะครับ ถ้ำเสือสามร้อยบาทนะครับถ้ำเสือ รายการต่อไปนะครับ เป็นพระกุวัดใหญ่ชัยมงคลนะครับ รายการนี้เอาสองร้อยบาทนะครับ เป็นพระกุวัดใหญ่ชัยมงคลขุนแผนนะ จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ รายการต่อไปเป็นซุ้มกอนะครับ กุกำแพงเพชรนะครับ รายการนี้สามร้อยบาทนะครับ ลาขึ้นทั้งองค์นะ ลาขึ้นทั้งองค์นะพี่ ลองซูมดินะผมก็ฝึกซูมเลยอะ ทำไมซูมไม่ได้เหมือนเขานะเดี๋ยวลองดูดิ เป็นเพราะอะไรนะ อืม นี่นะครับ อ่ะ ดูเนื้อนะครับ ปึกครับ นี่ลาขึ้นทั้งองค์เลยนะ รายการนี้สามร้อยบาทนะครับ รายการต่อไปนะครับ เป็นพระยืนนะครับ รายการนี้สองร้อยบาทนะครับ นี่น่าจะเป็นกุสุโขทัยนะ ลีลายืนเข็มเขาเรียกเข็มอะไรนะ รายการต่อไป สองร้อยบาทนะครับ รายการนี้นะ สองร้อยบาทนะครับ รายการนี้นะครับ รายการต่อไปนะครับ รายการนี้เป็นพระร่วงนะครับ ยืน ถือร่มเหรอ ถืออะไร พระร่วงถือร่มเหรอครับ รายการนี้สองร้อยบาทนะครับ เนื้อเก่านะพี่ เนื้อเก่านะ สองร้อยบาทนะครับ ครับ อี พี นี้นะครับ จบลงนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับ เดี๋ยวผมให้ดู ช่องทางการติดต่อนะครับ ช่องทางการติดต่อนะ ช่องทางการติดต่อนะครับ ศูนย์หกหนึ่ง เจ็ดเก้าหก สี่หกห้าห้า นะครับ เบอร์โทรศูนย์ อ่า เบอร์ไลน์เบอร์เดียวกับเบอร์โทรนะครับ แล้วก็ Facebook เบลล์ลายไทยนะครับ อี พี นี้จบลงนะครับ อ่า ท่านใดสนใจ ทักหาผมได้นะครับ นี่นะครับ